สวัสดีครับ ทุกๆท่านวันนี้ผมจะพามาดูระบบโซลาร์เซลล์ บ้านสวนอีกหนึ่งระบบนะครับ ก็คือเป็นระบบ off grid นะครับ ก็คือใช้ไฟ จากแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ต่อกับไฟบ้านนะครับผม ตัวนี้จะใช้แผง สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ต่อ ขนานกันสองแผงนะครับ ลงมาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทั้งตัวชาร์จไฟและตัวแปลงไฟในตัวเดียวกันนะครับผม ก็คือตัวเดียวจบเลยไม่ต้องต่ออะไรมากกว่านี้ เสร็จแล้วก็ต่อมาที่แบต สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ สอง ลูก อนุกรมกันเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผม ต้องใช้ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อันนี้แสงแดดณเวลานี้นะครับ สลัวสลัวนิดนึงนะครับ พอดีมีพายุเข้า เดี๋ยวผมจะมาเทสให้ดูว่า ใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรได้บ้างนะครับผม ใช้ไฟบ้านได้นะครับ ที่ไม่เกิน หนึ่งพัน วัตต์นะครับ อย่าง เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ก็ อยู่ที่ หกร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวรอกล้องซูมแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ หกร้อย วัตต์ครับ ไฟ โหลดจะขึ้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คือใช้ยังไงก็ได้แนะนำอย่าให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนวัตต์จะลงมาที่ สี่ร้อยแปดสิบ กว่าเลยครับผม โอเค แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเทสเครื่องเสียงให้ดูนะครับ นี่ครับ ลำโพงใหญ่สองลูกเลยนะครับผม เปิดขึ้นอีกหน่อยก็ได้ครับ เดี๋ยวเสียงดังเกิน นี่โหลดยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ต้องเปิดแบบสุดๆถึงโหลดถึงจะขึ้นนะครับ สำหรับ ท่านที่อยู่สวนไม่ต้องกลัวเหงานะครับ เปิด ลำโพงได้เลย อ่าครับ เดี๋ยวไปตัวต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น ไดร์เป่าผมแล้วกันครับผม ตัวนี้กินไฟที่สุดละนี่ครับ เก้าร้อยสามสิบ วัตต์ นี่ครับ จะเปิดลองดูนะครับ ใช้งานได้นะครับผม แต่ก็ไม่แนะนำให้ใช้นานๆนะครับ เพราะว่า มันอยู่ที่ห้าสิบห้า หกสิบห้า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยครับผม เพราะว่า เป็นไดร์ร้อนนะครับ ครับ ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ว่ากินกระแสไฟอย่างนี้ใช้ได้ก็คืออย่างอื่นก็คือจบครับผม พัดลมทีวี ได้หมดนะครับ ปั๊มน้ำผมเทสดู ใช้ได้กับปั๊ม ดี ซี ห้าร้อยห้าสิบ โวลต์ เออ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ขอโทษครับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ถ้าเป็นกระแสตรงนะครับ แต่ถ้าเป็น กระแสสลับหรือไฟบ้านเนี่ย ใช้ได้ไม่เกินครึ่งแรงนะครับผม คือ ถ้าเกินกว่านั้น อ่า มันจะทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับผม ก็ครึ่งแรงก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ หม้อหุงข้าวใช้ได้นะครับ ตู้เย็นเล็กก็ใช้ได้ แต่ว่าถ้าตู้เย็นเล็กนี่ก็อาจจะต้องใช้แบตที่ เก็บประจุไฟได้ดีหน่อย เพราะว่าเราต้องใช้งานกลางคืนด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้ผม ต้องการขายเป็นมือสองนะครับผม ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ พอดีผมจะเพิ่มระบบเป็น อ่า ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อเอาจะได้ติดแอร์ได้ครับผม ก็เลยต้องปล่อยตัวนี้ออกไปนะครับ ยังใช้งานได้ดีนะครับผม ตอนนี้อายุการใช้งานอยู่ที่ สอง ปีครับผม ราคาดู รายละเอียดใต้คลิปได้เลยครับผม สวัสดีครับ